สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผม คลิปนี้แซมจะมาอัปเดตราคามิตซูไทรทันนะครับผม ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ราคายังไม่มาแต่ณตอนนี้ราคาประกาศมาแล้วนะครับผม เป็นปี 2021 หรือปี 2021 นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ 4 ประตู ยกสูงนะครับ ทั้งขับ 2 กับขับ 4 นะครับผม นี่นะ สองคันนี้ที่จอดอยู่เนี่ยจะเป็นขับ 2 กับขับ 4 นะครับ วิธีสังเกตจากภายนอกเลยนะครับ คันไหนขับ 2 ขับ 4 คือ ดูในส่วนของกันชนนะครับ ถ้าเป็นขับ 4 เนี่ยจะได้เซ็นเซอร์หน้า 4 จุดนะครับ ด้านซ้าย ซ้ายนี้ 1 กระจัง 1 กระจัง 2 แล้วก็ ตรงแก้มนะครับ สังเกตภายนอกเลยนะครับ ถ้าเป็นขับ 2 จะไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ เห็นไหมเห็นไหมไม่มีเนี่ยแก้มเกอร์ไม่มี แต่กล้องเนี่ย360 องศาเหมือนกันนะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สังเกตคือในส่วนของกระจกบังลมหน้าเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะไม่มีตัวเรดาร์เห็นไหมจะเป็นแล้วกระจกมันจะไม่ใช่เป็นกระจกตัดแสงนี่มันจะ โล่งๆแบบนี้ แต่ถ้าเป็นขับ4เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย มันจะเป็นเรดาร์อยู่เนี่ยเป็นเหมือนกล้องนี่นะครับ ครับที่เห็นนี่คือเป็นสติกเกอร์นะครับ มันคือสติกเกอร์นะครับผมเนี่ยคือสติกเกอร์อย่างฝากระโปรงเนี่ยลอกออกแล้ว นะครับผม เนี่ยเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยสติกเกอร์นะ จะเป็นแบบมีแครี่บอยนะครับแซมแจ้งราคาก่อนเลยนะครับผมถ้าเป็น ขับ 4 นะครับ อย่างคันเนี้ย เลขไมล์อยู่ 59,000นะครับมีอยู่ 5 คันจอดอยู่ที่เทพารักษ์1คันที่บางนา 4 คันนะครับคันนี้เลขไมล์ 59,000 ราคา 659,000 บาทนะครับ <coughs> ส่วนถ้าเป็นขับ 2 นะครับ ราคา 579,000 บาทนะครับผมแซมแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ ราคาที่แซมแจ้งนี้คือเป็นราคาที่ ไม่ได้มีการปรับสภาพนะครับ ไม่ใช่มีการ ลอกสติกเกอร์ให้นะครับ ลูกค้าต้องไปลอกเองนะครับ ตรงนี้นะ ก็คือล้างส่งมอบ ดูดฝุ่นให้แค่นั้นนะครับ ต้องแจ้งนะตรงนี้ไว้เลยนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เป็นราคานี้เลยนะ 659 ขับ 4 นะครับ 579 ขับ 2 นะครับผม เดี๋ยวแซมพาเข้าไปดู ข้างในโกดังครับว่าไทรทัน มี เลขไมล์อะไรกันบ้างที่เนี่ยขับ 4 มีแค่คันเดียวคือคันนี้นะครับ เลขไมล์ 59,000 เดี๋ยวช่วงบ่ายแซมเข้าที่เทพารักษ์ที่บางนา เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูอีก 4 คันที่เหลือนะครับฉายเฉพาะภายนอกนะ เพราะมันล็อกรถมันล็อกนะครับผม อย่างคันนี้เลขไมล์ 59,000 นะครับ ขับ 4 นี่ คันนี้ 4282 เดี๋ยวขอดูก่อนว่ารถล็อกไหมนะครับขับ2นะ ล็อกไม่เป็นไรนะแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดต รถตู้หน้ายาวให้ด้วยครับตอนนี้ราคา เท่ากันทุกคันนะครับหน้ายาวแบบนี้ ปี 2019 นะครับ เลขไมล์ประมาณ 100,000 นะครับที่แซมเห็นน้อยสุด ราคา 939 นะครับปี 2019 หน้ายาว นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณนี้นี่ภายในก็แบบนี้นะครับ อย่างคันนี้เลขไมล์อยู่ 190,000 ขาย 939 นะครับผมปี 19 นะครับ นี่หน้ายาวแบบนี้ นี่ นะครับ หน้ายาวเดี๋ยวไปดูภายในดีกว่า นี่ก็จะประมาณแบบนี้นะตัวหน้ายาวนะครับ อึ๊บ เนี่ย นี่นะครับผม ใครมาก่อนก็เลือกรถสวยๆไม่น้อยๆไปก่อนนะครับ ต่อมาคันนี้ไมล์ 120,000นะครับผม มา แล้วก็แซมเห็นมีคันนี้คันหนึ่งปี 19 หน้าสั้นนะครับ เลขไมล์ 13,000 ปี 19 เกียร์ออโต้ด้วยสีขาวแต่เป็นหน้าสั้นนะครับราคายังไงเดี๋ยวแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวแจ้งไปกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวจะพาไปดู หน้ายาวข้างในอีกนะครับอีกประมาณ3คัน แล้วก็จะไล่ไปดูเลขไมล์ไทรทันทุกคันที่จอดอยู่ที่เทพารักษ์เลยนะครับ มา เดี๋ยวไปดูหน้ายาวก่อนแล้วเดี๋ยวไล่ให้ดูให้หมดตัว ไทรทันนะครับ อันนี้ก็อีกคันหนึ่งครับ5410เป็นหน้ายาวอีกคันหนึ่งเช่นกันนะครับดูเลขไมล์ก่อน 170,000นะครับคันนี้เลขไมล์ 170,000นะครับ จะเน้นๆเฉพาะตัวรถตู้หน้ายาวนะครับกับไทรทันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ หน้าสั้นก็มีเรียงเป็นตับเลยครับ5คันนะครับอันนี้ เนี่ยอีก3คันนะครับหน้ายาวเช่นกันนะครับแต่ไมล์แสนขึ้นทุกคันนะครับ อย่างคันเนี้ยเดี๋ยวดูก่อนไมล์เท่าไหร่ คันนี้ไมล์ 140,000ครับผมคันนี้ไมล์ 140,000นะครับ5412นี่ไมล์ 140,000ครับแต่ว่าคันนี้มันล็อกนะครับเลยไม่รู้ว่า เลขไมล์เท่าไหร่5374คันนี้5373นะครับ นี่ คันนี้ไมล์ 101,322 กิโลเมตรนะครับคันนี้ไมล์น้อย ไมล์101,000นะครับผม หมดแล้วนะครับที่ เทพารักษ์สำหรับรถตู้นะ แซมพาไปดูไททันเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็นิดนึงนะครับมีเข้ามาใหม่นะครับรถ หัวเดี่ยวเป็นแบบลูกกระบะนะครับผมที่ลูกค้าถามมาเยอะมากนะครับ เป็น D-Max จะมีทั้งปี 18 ปี 19 นะครับเลขไมล์ที่แซมเห็นเนี่ยประมาณ 200,000 เลยนะครับ เนี่ยเป็นแบบเนี้ยเข้ามาแล้วประมาณ 4-5 คันที่เทพารักษ์นะครับ ปี 18 กับปี 19 นะครับราคาน่าจะอยู่ 2 กลางๆไม่น่าเกินนี้นะ เนี่ยเพิ่งเข้ามาเลย ก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยเลขไมล์มันก็จะ สูงหน่อย 202,000 ถ้าจะไม่ผิดนะครับ เนี่ย 202,000 จริงด้วย นะครับ มาใครสนใจก็ลองทักมาแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวแซมไล่ดู ไททันอันนี้เป็นขับ2ทั้งหมดนะครับไล่ทั้งทะเบียนแล้วก็เลขไมล์เลยนะครับทีละคันนะครับเพราะเราขายราคาเท่ากันทั้งหมดนะครับ 579,000 บาทสำหรับขับ2นะ 4241 ครับ เลขไมล์ 58,000 ครับผม4254 ครับผม 66,000 ครับผม ต่อมา 4492 82,000 ครับผม6337 71,000 ครับผม แล้วก็เที่ยวที่แซมเห็นนะตอนนี้ไมล์น้อยสุดจะเป็นคันนี้นะครับ4532คันนี้ไมล์น้อยเนี่ยเห็นไหมพอลอกสติกเกอร์มันคือสติกเกอร์ทั้งนั้นเลยนะครับสติกเกอร์นะ คันนี้ไมล์น้อยครับ 32,000นี่ 32,000นะครับคันนี้นะ แคปไว้เลยนะครับ4532นะครับ 32,000 6356 คันนี้แบตหมดเลขไมล์อยู่ 76,000 นะครับสำหรับคันนี้ 76,000 นะครับ เหลืออีก ประมาณ4คันนะไททันที่จอดอยู่ที่ เทพารักษ์นะครับ ต่อมากท6582นะครับคันนี้ เลขไมล์อยู่ 39,000 คันนี้ นี่ 39,000 นะครับผม4262 49,000 ครับ ต่อมาคันนี้5997นะครับ คันนี้ไม่มีตัวแครี่บอยนะครับเป็นลูกกระบะนะครับ 103,000 ครับ มาอีก2คันนะครับ4524 49,000 นะครับ แล้วก็คันสุดท้ายณตอนนี้ที่สาขาเทพารักษ์นะครับ6342 100,000นะครับผม หมดแล้วนะครับไททันที่สาขาเทพารักษ์นะครับ เดี๋ยวแซมย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเป็นตัวขับ2 4ประตูออโต้นะครับปี 21 ของไททันราคา 579,000 บาทแต่ถ้าเป็นขับ 4 จะราคา 659,000 บาทนะครับ ราคาที่แซมแจ้งนะครับเป็นราคาที่ไม่มีการปรับสภาพนะครับไม่มีการลอกสติกเกอร์นะครับ ก็คือล้างสีดูดฝุ่นล้างห้องเครื่องให้แล้วส่งมอบนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับผมราคานี้เลยนะครับผม นะครับราคาที่แซมแจ้งคือเป็นราคาที่ ไม่มีบวกแวตเพิ่มเติมแล้วนะครับค่าเพิ่มเติมก็คือจะมีค่าโอน รถยนต์อีก 2,700 บาท นะครับผม ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับผม เดี๋ยว วันนี้ช่วงบ่ายๆแซมจะเข้าไปที่โกดังบางนานะครับ แซมจะไปอัปเดตสต็อกตัวไททัน ที่ 4 Wheel มีอีก 4 คันที่บางนานะครับแล้วก็มีขับ 2 ที่บางนา อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็คลิปนี้ก็จะเน้นเฉพาะไททันนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ไปแล้วครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเจอกันที่สาขาบางนาอีกครั้งหนึ่งไปแล้วครับทุกคนไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับผม